ข้าวหอมไม่มีจุดเว้ยจัวจัวแม่เนี่ย
อันนี้จุด
หลังจากกลับมาจากบิ๊กซีนะคะ เขาก็มา
ใครจะแพ้
เล่นกันนะคะ
อันนี้จุด ไว้ตรง
มีบ้าจุดอ่ะ
เอาไว้ตรงนี้สิ
อืม ต่อไปอ่ะ
โอ้ย
ต่อ ต่อหันไปทางนู้น หันไปทางนู้นเนี่ยหันไปทางมันชนกันเนี่ย
ข้าวหอมทำไมเด็กมันชอบนั่งปิ้งกบอย่างงี้วะเนี่ย ไม่ปวดเหรอ
จานะ
ปวดไหมหอม ปวดไหม
ตานะ
อ้าวของมีไหมเนี่ยแบบเนี้ย นี่นี่นี่มีอยู่นี่เอาไปใส่
ไม่มี
นี่ไงนี่นี่
จะสิกินหลายหลาย
หืม
มันสิบคุมเด้
เอาผมผมว่าเสียเป็นชุดประมาณนั้น
ตั้งเสร็จ
คือบอกไปอาตีเลย
ไม่อร่อยขี้เกียจรอนาน
อืม
เออแมนนอนอ่ะ
เสียอะไรอีก
เขียวขาวคุณเมย์จัวน้าจะชนะได้เนี่ยจัวเนี่ยเนี่ยหน่วยมีเอาไหน
วันนี้น่าจะนั่งสวนได้นะเนี่ย
น้าเหลืออันเดียวเองทีเนี้ยโอ้น้าจะชนะแล้ว
อ้าวอ้าว
ข้าวหอม
เอ้ยข้าวหอมนะหนุ่มจะชนะเอ้ยข้าวหอมมีเบิ้ลเว้ยเบิ้ลเบิ้ลไม่เอาเบิ้ลมาก่อนดิลูก
อ้าวเอามา อู้ข้าวหอมมีเบิ้ลเว้ย
นี่
เบิ้ลคือสองอันอะ
อืมโอ้มันฉลาดเว้ยมองนี่มันจะ อันไหนใส่อีก
อ้าวต่ออีกต่ออีก
อันนี้ไม่ใส่สิ
ไม่ถ้าเอานั้นมาแล้วหนุ่มก็ชนะนะบีบีต้องเอาอันนี้อันเนี้ยบีบีต้องเอาอันนี้มา เดี๋ยวน้าหนุ่มชนะนะ
เอาอันไหนใส่
เอานี้ออกให้น้าหนุ่มจัว
โอ้ยไอ้บีเอาตัวตัว
ไอ้เดี๋ยวข้าวหอมลงลงนี่ไงข้าวหอมมีเขียวเร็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 ว
โอ้ยหัวจะชนะแล้ว
แต่ตรงนี้ได้
ใส่ตรงนี้ให้มันตรงเลยสีเขียวกับสีเขียวน้ำไม่มีนะ
น้าหนุ่มไม่มีจัวเลย
หืม
บีบีจะชนะแล้วเว้ยเอ้ย
แพ้แล้ว อีมีเปล่าเอาไปเอาขึ้นไปเนี่ยจับขึ้นไป
เอาหยิบขึ้นไป
อืมโอ้ยจะได้นับแต้มแล้วนะเนี่ย
นี่นี่นี่
มีมีไหมไม่มี
นี่
ไม่มี
นี่
นับเลย นับแต้ม
น้าแพ้แล้ว
นี่ดูนี่นี่
นับแต้ม
ก็หอมชนะ
ข้าวหอมชนะแล้ว เย้ ชนะแบบพี่โก
เอาใหม่ เริ่มใหม่
เล่นกันนะมา
ชนะแบบไม่ใส่สะอาดไม่ภูมิใจเลยเหรอลูก
เอาเริ่มใหม่ยายดำแบบนี้อยู่
ยังงง
ทำแบบนี้เลย
งงไหมสิ
งมเลย ไอ้นมกินเองนมค่ะ
อืมเราไปกินหมูทองจะไปกินอยู่บ่?